ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางกรางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ วันนี้เรามาเจอนางเอกสาวผู้มีใบหน้าเหมือนสุ่มน้องอุ้มนามวิหคค่ะ หน้าคือไก่กลุ่มนี่ เอาล่ำมือกันอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอีหามึงนวลจันทร์
เอาบอก เอาบอกกันนะ
เออเอาฉากนี้
บอกกันนะ
ฉากนี้ฉากนี้และฉากนี้เอออันนี้คือตัวจริงเสียงจริงค่ะฉากนี้คือฉากเกิดของนางค่ะ
ค่ะ
เอา
เดินจันเลย
มึงเป็นแม่มึงหยัง
เอาเขาไม่ได้เล่าสมบอ ใจว่าใช่ว่าเป็นนางเอก
อีกี่ขาเอ้ยแต่จะเว่ากับว่าเขาไม่อยู่บ่เว่ากับว่าถือกี้มึงจะมาเป็นนางเอกแม่มึงหยัง
เขาไม่ได้กินอันน้ำอุ่นมะนาวซื่อๆดอก
อย่าว่าแต่แต่น้ำอุ่นผสมมะนาวมึงน่ะฝากจะน้ำขิงน้ำข่ามึงก็บ่เสียงดีอีห่า
จะแม่เจ้าเฮ็ดบาปคอยเนาะด่าคอยกันสด นี่สิละพี่น้อง
นางเอกสาวผู้มีใบหน้าคือไก่กลุ่มเออ
น้องอุ้ม
มีใบหน้าคือไก่กลุ่มค่ะ
เอาได้เขาใช่เขาผู้ดัง
เออ เอาล่ำบัดนี้
นี่ละพี่น้องข่อยบ่งามดอกแต่ว่าข่อยมาน
อีสัตว์ ขี่กาเขา นะครับ
เบิ่งเอาเด้อบ่เคยเห็นบ่เคยพอสัตว์ประหลาดแต่เบิ่งเอา
จากน้อยมันก็คืออันนั้นแล้วเออเมื่อคืนเมื่อคืนเขาวางเลยก่อน
นี่ละพี่น้องชาตินี่ละ
เมื่อคืนกันอันแฟนเขามาถามวางเลยก่อน
ทำใคร
เจ้ามันบ่ก่ออันนางเอกอ่อนอัชราอันบ่
บ่แม่นจะใส่ชุดเพิ่น
เมื่อคืนนี้นางใส่ชุดอัน นางใส่ชุดอันนางเอกสาวจอมกะลอนอ่อนอัชราออกไปค่ะ ใส่สีเดียวกันเลยสีเขียวบานีอันแฟนคลับอันแฟนคลับอัน
เปิดกัน
อันคุณอ่อนอัชรากัน มีรูปรูปชุดนั้นพอดีสีเขียวคือกันพอดีเรามาถามนางว่าอันอัน แม่นางเอกอ่อนอัชราบ่ว่าติ
บ่แม่นจ้ะใส่ชุดเพิ่น
ปา ด
ชุดมรดกเพิ่น
เออได้งามคือนางเอกอ่อนอัชรานะปีกายนี่นางเอกอ่อนอัชราเพิ่นใส่ชุดนั้น เออเพิ่นก็เก็บรูปมาแต่ปีกายนี่เพิ่นนั่งอันนี้ใส่ชุดออกไปกับเอ้ยคือสิเป็นอ่อนอัชราที่ว่าซั่นเอ้ยเหลียวเบิ่งหน้ากลัวมันไว้ชราไปจังซั่น
น้องอุ้มใบฉลาค่ะ
น้องอุ้มไว้ชราค่ะเอาฝากฝากฝาก
ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ
ว่าแห้งๆมันสิบ่ได้ยินเสียงมันยินเสียงรถ
ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ
อีผียำหนามเอ้ย
เดี๋ยวไอ้สิบ่ดังทุกคนแต่ว่าดังดังมันจะเป็นคนดัง
เออ เออ เออ
เออถ้าบ่เว้าดังมันก็บ่ดัง
ซื้อว่า watch
น้องอุ้มวิยดาเด้อจ้า
ค่ะเพลงร้องเพลงอย่างแน่
แอวลั่นปัด
ค่ะ
บ่มวนดอกไหลดีอยู่
เพลงอย่างอีก เพลงเดียวนั่น
เพลงเดียวเบิดฟ้องจ้า
แม่นกูเห็นมึงไหลอยู่มือนั่น
แม่
เอาจะมีก็กินเรานั่นดีเลยโอ้ยบ่ได้ไปได้ยินเสียงดอกพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆจ้า
คุณนะคะติดตามน้ำด้วยค่ะ